เดือดแล้วนะเนี่ยเนี่ย
ขึ้นมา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  เอาเอาหน่อยเอาหน่อย ขึ้นมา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 อ้วบเอาละครับนานยอกแล้วโอ้โห ดูกันจะจะเลยเนาะ
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วลุงเนตรพามาล่อปลาไหลก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะปักเบ็ดก็หมายไม่ค่อยมีครั้งที่แล้วพาไปทอดแหไม้หนองล้างพอได้ตำน้ำพริกอยู่วันนี้พามาล่อปลาไหลอีกแล้วครับก็จะเพิ่งเบื่อกันนะลุงเนตรก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะวันนี้อากาศดีหน่อยฝนไม่ตกปลาไหลก็จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่ได้ตัวก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศกันแล้วกันนะบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาแล้วเนาะโน่นโน่นวันนี้ด้านหลังดอยนางนอนมองเห็นชัดเลยนอนหลับอยู่โน่นไม่ตื่นสักที <laughs> ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับวันนี้ใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมเดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าตอนนี้ทุ่งนาทั้งบ้านลุงเนตรก็เริ่มปลูกข้าวกันแล้วนะไปลุยลุยลุย มาดูรูแรกกันนี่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 เหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อไส้เดือน เดี๋ยวนี้พอหาได้หน่อยค่อยชั่ว รูสวยเลยนะ มีตัวหรือเปล่า ลวกเขาเอาไปกินหมดละ <laughs> รูสวยๆแบบเนี้ย ส่วนมากมันจะไม่ค่อยเหลือตัวนะ คนหาก็เยอะครับ อืม จะหมานสักตัวไหมนอกวันนี้ <laughs> ดิมซิ่งรูแรกดิมซิ่ง ถ้ากินกินละ เอาลองรูสอง เอาหรือเปล่า โอ้มีน้ำขึ้นมา ปุ๊บ มีโอกาสลุ้นมีโอกาสลุ้น รูสองรูสอง ยังไง ไม่รู้ว่าอยู่ข้างบนนี่ ปลาไหลก็หายากจริงๆบ้านลุงเนตรเดี๋ยวนี้คนหาเยอะ <laughs> มันใครมันมันนะเนาะ ส่วนมากเขาจะดักตุ้ม ใส่ตุ้มกัน ลุงเนตรไม่ชอบใส่อะครับ มันไม่ได้ลุ้น ชอบหาแบบเนี้ย พออยู่พอกินเอาละ น่าจริงๆ ไม่เอาครับ รุ่นรุ่นนี้นะรูสวยเลยครับ รูปลาไหลแน่นอน ตวบไหมแค่นั้นเอง น่าจริงๆเลย โอ้ยน้ำขึ้นน้ำลงนู่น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 เดี๋ยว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 เปลี่ยนเหยื่อดีๆก่อน ลุ้นตัวแรกลุ้นตัวแรกเนาะ นี่ใส่เดือนลุงเนตร มันเกี่ยวง่ายครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะคลิปลุงเนตรนะไม่ต้องไปเครียดมันหรอก <laughs> ต้องไปเครียดมันเนาะ ดูนี้มีโอกาสนะครับ พอมีน้ำขึ้นน้ำลงยุบขึ้นยุบลงนั่นนะยุบไปแล้ว อืมน้ำยุบ ขึ้นมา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  เอาเอาหน่อยเอาหน่อย ขึ้นมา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 อ้วบเอาแล้วครับนานหยอกแล้วโอ้ ดูกันจะจะเลยเนาะ ลุ้นตัวแรกลุ้นตัวแรก หืม หมานไม่หมานเดี๋ยวลุ้นกัน นั่น รู้แนวถุงหมานกับตะข้องมานะวันนี้นะเนี่ยถุงหมานเดี๋ยวใส่ตะข้องก่อน ฝาตะข้องมันไม่ดี ลุ้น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  ลุ้นเต็มแหลก จะพอได้ตำน้ำพริกไหมเนาะวันนี้ กลืนหรือยังกลืนหรือยัง กลืนหรือยังครับ รู้ว่าจะได้จกอีก <laughs> แผนกจก โอ้ดึงกับสุดสาย ยุ่งละ เออเอาเหยื่อไปกินแล้วนี่ นี่เหยื่อหายแซบครับ เออ ลองดูอีกทีสิ เอาเหยื่อไปกินหายแซบอ่ะ เอาละเอาละ นู่นดูมันกินดูมันกินเนี่ยครับเนี่ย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  จะไปไหนจะไปไหน เบ็ดตรงนี้เนี่ยดีดสายไม่ได้นะโอ้ยดึงแรงโอ้ยดึงแรงดึงแรง ดีดโอ้ว่าแล้ว เฮ้ย น่าจะตัวใหญ่นะเนี่ยดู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  อือ เอาอีกไหมเนาะ โอ้ มันไม่ทันกลืนเบ็ดดีเนาะลุงเนี่ยดึงแล้วมันเกาะมิน เอาทีสิ เอาทีสิ อืมตัวแรกหลุดแล้วครับ โอ้ น่าจะตัวใหญ่นะเนี่ยดึงแรงเลย ไม่เอาละมันเจ็บปากมันเนตรว่านะโอ้เสียดาย ใช่รูปอะไรไหม รูสวยเลยนะ อืมอืม น่าจะใช่ละน่าจะใช่ละเอาหรือเปล่า นั่น กินละ อือ โอ้ จะได้สักตัวไหมเนาะวันนี้ <laughs> ดึงตัวแรกหลุดเนี่ย ล้างมันไม่ค่อยดีครับ นั่นนั่น นั่น นั่น คืนเบ็ดไหม นั่น เอา เอาละ ถ้าตัวนี้หลุดก็จะไม่เอาแล้วนะ โดนแล้วครับเหลืองซึ่งปึ้งนี่ของจริงของปลอมโดนเลยเอาละครับแต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกแต้มแรก เอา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 ลงไปเลย ฮึ เอาละครับพอได้ตำน้ำพริกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะให้ป้านางทำเมนูให้ดูด้วยนะปลาไหลที่บ้านลุงเนตรก็ยังมีอยู่ ลุงเนตรก็จะถ่ายใกล้บ้างใกล้บ้างนะ เอาบรรยากาศเนาะ วันนี้ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์มา มันต้องหมานบ้างสิตัวแรกดึงหลุดหายแซบ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ โอ้โห เอาละ เอาแล้วเอาแล้ว กินแล้วครับ เดี๋ยวตอนดึงลุงเนตรจะเอากล้องมาให้ดูใกล้ๆนะ มาถ่ายดูใกล้ๆครับ ตอนนี้ชมบรรยากาศทุ่งนาไปก่อนเนี่ย มาเอากล้องมาดูใกล้ กินแล้วนะ กินแล้วกินแล้ว ลุงเนตรก็จะถ่ายใกล้บ้างใกล้บ้างเนาะถ่ายให้ดูกันจะได้ชมบรรยากาศนี่ดึงละดึงละ ลุ้นตัวที่สอง จะหมานไหม ได้มาตัวหนึ่งละ เอาเอา เนี่ยขยับกล้องมาถ่ายตอนดึงให้ดูใกล้แบบเนี้ยจะได้รู้ว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก เอาเอาลูกนี้ก็ลุ้น คืนเบ็ดไหม เอา ลุ้นครับลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นตัวที่สอง เออ หลุดแล้วมั้ง พอได้ตำน้ำพริกไหม ดึงออกมา เบ็ดตรงนี้เนี่ยดีดสายเนี่ยหลุดทันทีเลยนะ ดีดไม่ได้ครับ พอลุงเนตรลองหลายครั้งละ มันไม่เหมือนเบ็ดอะไรอ่ะ ไม่เหมือนเบ็ดที่ เรา อะไรเราไอ ใส่แช่รูไว้แบบนั้นมันกลืนเนาะแต่ปลาไหลจะตายแบบนั้นอ่ะ จกอีกละโอ้โหลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่มาก ตัวใหญ่ตัวเล็กโอ้ยดึงแรง ลุ้น ลุ้น โอ้โหตัวใหญ่ครับนี่นี่เหลืองซึ่งปึ้งขึ้นบนดีกว่าเดี๋ยวหลุดหายแซบ <laughs> นี่ตัวสวยไหมครับ เหลืองซึ่งพึ่ง ยาวจะลาก <laughs> ยังเหลือดำขึ้นเหลืองตึงไม่เจอ นะตอนดึงถ่ายดูไกลๆเลยชมบรรยากาศไปด้วย สองตัวแล้วเอ๊ะแบบนี้พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ใช้ปลานางทำข้าวให้ดูด้วย พออยู่พอกินอยู่ครับ หมานมาสองตัวแล้ว ลูกนี้เอาหรือเปล่า ลูกนี้ก็ถ่ายใกล้บ้างอุ้ยกินละถ่ายใกล้บ้างใกล้บ้างนะนี่นี่นี่ตัวนี้ก็ถ่ายใกล้ๆให้ดูจะๆเลยตอนมันกัดอะกินละกินละ เอา ลุ้นตัวที่สาม หมานแล้วหมานแล้วนึกว่าจะไม่ได้ตัว <laughs> ลูกนี้ก็หาอยู่หากินของเด็กแบบเนี้ยนะ ปักเบ็ดก็ไม่ค่อยมีหมายครับ ก็เลยล่อปลาไหลบ้างขนาดแบบไหนก็หากินแบบนั้นเนาะอยู่บ้านนอกเรา อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนกแล้วกัน มาลุ้นตัวที่สาม แบบนี้ปะนางพอได้ตำน้ำพริกแน่ๆ <laughs> ดึงละดึงละแบบนี้เสร็จ มาโอ้ตัวสวยตัวสวยเอาอีกละ เอาอีกละนี่ นี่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 เจ๋งเป้งไหม <laughs> ขึ้นบน ลองดูรูนี่สิเอาไหม แดดก็ร้อนจริงๆ โอ้ยโอ้ โอ้ยตัวนี้กัดดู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 โอ้กัดสะดุ้งหมด นึกว่าไม่ใช่รูปปลาไหล โอ้กินอยู่ครับ เอ้า ทำไมหนีซิ่ง เออกัดปล่อยกัดปล่อย อย่าหายแซบไปเยอะไหม อืม <laughs> ไม่เอาละ เอ๊ะเมื่อกี้มันกัดตกใจหมดอะ ไม่เอาละครับ อืม อุ้ยกินแล้วครับนอน นอน โอ้นึกว่าจะไม่กิน เอาเอาเอา รุ่นตัวที่สี่เนาะ <laughs> ตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะ กว่าจะได้แต่ละตัวนะ ดูนี่ก็เดินซะปวดขาเลย เดินไกลมาก ปลาไหลก็หายากขึ้นไปทุกวันแล้วครับเดี๋ยวนี้นั่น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 โอ้โหดึงแบบนี้ น่าจะดึงไม่ออกอะ เอา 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 มา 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 มาอีก ลุ้นครับลุ้นมาอีก มาอีก จะพ้นรูละ พ้นละ พ้นแล้ว <laughs> ตัวที่สี่ได้อยู่ครับขึ้นบนดีกว่าเนาะเดี๋ยวหลุดหายแซม รูนี้เอาหรือเปล่าหมานมาสี่ตัวแล้วครับ เย็นแล้วนะเนี่ย โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัว ไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ต้องใช้ฝีมือหน่อย <laughs> มีฝีมือไม่อดอยู่แล้ว เอาไหมเอาไหม หน่อยนะ โอ้โห โทรศัพท์ล้ม เย็นแล้วเย็นแล้ว เดี๋ยวนี้จะพอแล้วนะ สงสัยได้สี่ตัวเนี่ย ชมบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะ ถือว่าชมบรรยากาศ ข้าวเนี่ยครั้งที่แล้วลุงเนตรมายังไม่ได้ปลูกเลยนะ มาครั้งนี้ปลูกแล้วครับเนี่ย ปลูกเป็นบางที่ บางที่ก็หวาน นี่น่าจะใช้รถปลูกครับเป็นแถวเลย เดี๋ยวพอละ แค่นี้พออยู่พอกินพอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ ไม่กิน ลองดูรูนี้สิ ได้ไม่ได้ก็พอแล้วครับ สี่ตัวก็พอละ ให้ปนางทำกับข้าวเนาะ ตอนนี้ก็ตะวันจะตกดินแล้วนี่ เข้าบ้านเช้าๆหน่อย เข้าบ้านมืดเข้าบ้านมืด <laughs> รูนี่ก็สวยเลยนะเนี่ย มันทำไมไม่เอา น่าจริงๆ รูสวยรูสวย เอาหน่อยนะ สงสัยจะได้สี่ตัวจริงๆ <laughs> ไม่กินจริงๆครับไปสรุปผลงานดีกว่าเนาะ เย็นละ มา สรุปผลงานครับ เย็นละเย็นละ ดอยนอนๆกับมองเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะตะวันตกดินแล้วครับ สรุปผลงานถ่ายด้วยใกล้ มา ดู <laughs> ได้สี่ตัว ก็ยังดีเนาะที่มันได้ อะไรมันหายากครับอย่างนี้บอกนั่นแหละ อืมแต่ตัวสวยนะ พออยู่พอกินเลยแหละ นี่นี่นี่ เอาแค่นี้ก็เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านให้ดูอีกทีก็ได้ เนี่ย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  ถือว่าหมานอยู่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านให้ดูอีกที แล้วก็ใช้ปะนางทำกับข้าวด้วยครับเย็นละเอา เป็นไง วันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหลอีกแล้ว พอได้ตัวอยู่ครับได้สี่ตัว ปลาไหลมันหายาก ดึงหลุดบ้างได้บ้างเนาะตัวไหนหลุดก็ปล่อยไม่ทำพัน ถ้าได้ทุกตัวก็เดี๋ยวมันจะสูญพัน <laughs> หาอยู่หากินแบบนี้กับแบบนี้ครับอย่างที่เห็นนั่นแหละ บางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ไม่ได้ลุงเนตรก็ถ่ายดูจ้าๆคลิปนี้ลุงเนตรให้ปานางทำกับข้าวให้ดูด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี อยากเห็นเมนูปลาไหลของปานางครับเดี๋ยวจัดให้ไปกลับบ้าน เดี๋ยวจะมืดซะก่อน
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออเออเออเอ เงยลุงเนตรพาลุย
มามามาครับเดี๋ยวลุงเนตรให้ปานางทำกับข้าวนะทำเมนูปลาไหลลุงเนตรไปล่อปลาไหลได้สี่ตัวเอง
สวัสดีค่ะ
เออเนี่ยวันดี เอฟ ซี บ้างเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูเมนูกันว่าปานางจะทำอะไรเมนูเมืองเมืองครับปานางทำเมนูอะไร
หลาม หลามปลาไหล
หลามปลาไหลใส่ อะไร กระบอกไม้ไผ่ใส่กระบอกไม้ไผ่เดี๋ยวมาดูวิธีการทำของปานางครับว่ามันจะลำก่อนทำปลาลำนี่แล้ว <laughs> มาดูวัตถุดิบกันครับที่ปานางเตรียมไว้เอาปานางแนะนำมีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
มีเม็ดผักชี
เม็ดผักชีเม็ดผักป้อม
เอ่อรากผักชีตะไคร้หอมแดงหอม
<laughs>
หอมขาวกะปิ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
พริก
พริก
ผักเหรอมีผักอย่างบ้าง
ผักมีมีไอ้อย่างนั้นเนี่ยเนี่ย
ผักอย่างปลาล่ำ
กะเพรา
อืม
มะละใบยอดมะระขี้นก
อืม
แล้วก็
ใบอย่างนะ
โกสนโกสน
ใบกุศลโอสปะผักอะ
ชีฝรั่ง
ต้นหอม
ต้นหอม
ผักป้อม
ผักป้อม
ผักป้อมหรือว่าผักชีฝอยนั่นแหละ
อันนี้อันนี้อันนี้มันจะหวาน
อืม
อันนี้มันจะขม
อืม
อันนี้มันจะหอม
อืม
ครบรส
เออเอาหวานขมหอมเดี๋ยวรู้ อร่อยไหมอร่อย <laughs> มาเริ่มทำกันเลยครับขั้นแรก ตำเครื่องมันเนาะตำเครื่องมัน
กัน
ตำเครื่อง เอานานๆทีเนาะปานางจะทำกับข้าว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาลุงเนตรไปหลอกปลาไหลก็ได้สี่ตัวเองคลิปนี้ <laughs> แต่ปลาไหลที่ลุงเนตรหามาได้ก็ยังมีอยู่นะ ปานางยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยครับเอาไว้ให้ลูกชาย ก็เลย ทำหลามปลาไหล หลามปลาไหลใส่กระบอกไม้ไผ่ นี่นี่เครื่องมันที่จะเอาหลามนะครับตำเนาะตำ
ตำ
อืมตำให้ละเอียดก่อนครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป โอ้ลืมบอกไปถ้าเผ็ดเดี๋ยวนี้กินไม่ได้นะ กินไม่ได้ครับ เมนูนี้ถ้าจะปะนางกินคนเดียวอะ
ชิมกะ
อืมเพราะว่ามันเผ็ดเนาะ
ชิม ชิมหน่อยๆได้อยู่
อืม ล้ำมันล้ำกับหมู แต่มันล้ำไม่ได้นะเนาะ
ลำ
เพราะว่าตอนตำพริกเนี่ยต้องล้ำไว้ก่อน
ลำอยู่แล้ว
อืมสากครับสากตัวไข่ตัวมันครับ ก็หาอยู่หากินกันไปเนาะเนี่ยเมนูบ้านนอกบ้านนอกเรา เอฟ ซี ก็อยากดูปานางทำกับข้าวปานางก็ไม่ค่อยมีเวลา นานๆทีก็จะชวนปานางทำกับข้าวแต่ลุงเนตก็ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายปานางเนาะ
เวลาไม่ตรงกัน
อืม เวลาไม่ค่อยตรงกันเอาตำตำมีอย่างน่ะหอมแดง
แดง หืม
เอเม็ดผักป้อมนี่บัดใส่ได้ก่อน
อืมมันหอมอ่ะ
อืมสูตรไทยสูตรมันเนาะ
อืมใส่ก็ได้มันใส่ก็ได้
แต่ แต่ปานางเนี่ยส่วนมากจะใส่นะเวลาทำแบบนี้นะ
มันหอมมันจะหอม
มันหอม อืม สูตรเหนือสูตรเหนือ เมนูอาหารเนี่ย มันไม่มีสูตรตายตัวครับใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นน่ะลุงเนตรก็บอกหลายครั้งแล้วนะ เนาะ ชอบใครชอบมันน่ะการปรุงอีก ใครชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นส่วนปะนางเนี่ยชอบรสจัดหน่อยดูดูดูใส่พริกลุงเนตรอดอะ <laughs> ลุงเนตรอดอะมันเผ็ด โดนปะนางวางยาซะละวันนี้นะ อืมอ่ะลุงเนตรถ่ายดูเนาะถ่ายดู <laughs> ถ่ายให้ดู วิธีการทำของปะนาง โอ้แต่ก็น่ากินนะหอมหอม หอมตั้งแต่ตอนตำพริกละ สุกมากก็น่าจะอร่อยนะเนาะ
อร่อยอยู่แล้ว
<laughs> อืม สูตรปะนางครับสูตรปะนาง เอายัง
แล้ว
เออเอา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 ไปไปดูวิธีการทำกัน
เอาโกกัก
อืม <laughs> อ่ะเริ่มเลยครับเริ่มเลยเอาเนื้อปลาไหลลง อ้าวแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราตำครับพริกที่เราตำนี่ เอาสูนกัน สูนหรือว่าคนให้มันเข้ากันนั่นแหละครับ <laughs> ภาษาเหนือมันห้องว่าศูนย์
ศูนย์เข้าไป
เนี่ยคนมันเข้ากัน
ปรุงเลย
ปรุงรสปรุงรสผงลำนำครับผงลำนำ
ล้ำ
สองช้อนใหญ่ๆ <laughs> งั้นไม่อร่อยเหมือนหิมะตกเลยผงลำมะนางยังไม่หมดนะยังไม่หมดผงอร่อย
อร่อย
ผงอร่อยอีกช้อนใหญ่ๆ <laughs> ไม่อร่อยให้มันรู้ไป สูตรใครสูตรมันนะใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะครับ
ซีอิ๊วขาว
อ่าซีอิ๊วขาวใส่ลงไปใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
ปลาหน่อยนึง
อ่าน้ำปลาน้อยหนึ่งน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว
เอากิน เอากินมัน
โอ้เยอะโอ้น้อยจริงๆครับ <laughs> ปนางบอกเอาน้อยเดียว คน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 
ศูนย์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 
ศูนย์ทำไมเข้ากันปลาไหลสี่ตัวเนาะ
สี่ตัว
ปลาไหลสี่ตัวครับที่ได้มานั่นแหละ พอกินพอกินเนี่ยบอกแล้วนะออกไปก็พอได้กินครับพอได้อยู่ได้กิน เมนูก็ทำบ่อยไม่รู้จะทำอะไรปนางก็เลยจะอะไรนะหลาม
หลามหลาม
อืมลองดูลองดู เอาละ ผักผักผัก ตัดใส่เลย ผักชีต้นหอม
ชีฝรั่ง
เออใส่ลงไป เนี่ยใส่แบบไม่ต้องละเอียดนะไม่ต้องซอยละเอียดเนาะ ไม่ต้องซอยละเอียด น่ากินไหมน่ากินไหม เนี่ยเนี่ยนานๆทำทีครับมันต้องใช้เวลาหน่อยนะ ทำกับข้าวแบบเนี้ยต้องใช้เวลาหน่อย คนให้เข้ากันอีกทีแล้วผักเราใส่ตอนใด
ใส่เลย
ใส่มาเลยใส่มาเลย ผักเยอะหน่อยนะครับปะนางเน้นผักโอ้จะเห็นเนื้อปลาไหลไหมเนี่ย วันนี้ตั้งเป็นเมนูปลาไหลซ่อนหาบ่ <laughs> หาเนื้อไม่เจอเนื้อปลาไหลผักมันเยอะ รู้ได้พูดเล่นนะเดี๋ยวผักมันยอบหมดนะครับ
เดี๋ยวหายหมดอะ
ผักหายแซบหมดอะเหลือแต่เนื้อ น่ากินครับน่ากิน ใส่เยอะๆผักใส่เยอะๆใครที่ชอบนะปะนางนี่ชอบผัก เอา ลุงเนตรก็ถ่ายวิธีการทำให้ดูเนาะ มันก็อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปวิดีโอลุงเนตรอะแต่ละคลิปอาจจะยาวหน่อยอย่าเพิ่งเบื่อกัน ฝากติดตามรับชมให้ กำลังใจลุงเนตรกับนางด้วย วันนี้ก็ทำเมนูหลามปลาไหล ลำแน่นอนไม่ต้องกลัวลำแน่นอน นาน เดี๋ยวเอาใส่กระบอกไม้ไผ่ มันทำยากหน่อย
อ๋อลืม
เออเฮ้ยลืมอย่างครับหมอ
น้ำล้างครก
<laughs> ปะนางลืมน้ำล้างโคก
มาแล้ว
ปะนางลืมน้ำล้างโคก
นี่
อืม โอ้เนี่ยมันจะอร่อยตรงนี้มั้งตรงน้ำล้างโคกนี่แหละโอ้โหหอมครับใส่ผักลงไปแล้วหอมเลย โอ้โหน่ากินน่ากินน่ากิน เดี๋ยวไปดูกันเนาะ หน้าตามจะออกมาเป็นแบบไหน หลามปลาไหลสูตรปะนาง
อร่อยแน่ๆ
อืมเอาละเอาละเอาละมามามาทำกันเลยทำกันเลย เอาเอาใส่กระบอกไม้ไผ่เลยครับ เนี่ยที่เราเตรียมไว้นะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย นี่แหละสูตรปะนางสูตรปะนาง <laughs> หลามปลาไหล ใส่กระบอกไม้ไผ่ น่ากินครับน่ากิน ปะนางบอกอร่อยอ่ะลุงนี่ก็ว่าอร่อยเนาะถ้าปะนางว่าไม่อร่อยลุงนี่ก็ว่าไม่อร่อยอ่ะเพราะปะนางเป็นคนทำเนาะ
อร่อยแน่ๆอร่อยแน่ๆ
<laughs> แต่ลุงเน่เนี่ยจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะมันเผ็ดเดี๋ยวชิมสักคำเดียวเอาละ ทำให้ดูเนาะทำให้ดูก็อยากเห็นปะนางทำก็เลยถ่ายให้ดูครับปลาไหลก็ได้น้อย สี่ตัวแต่ก็พอกิน เอา เดี๋ยวเอาอะไรปิดปากมันซะก็โอเคละ มามามาเผาครับเผาเอาปะนาวตั้งเผาเลย เผาในเตาอังโลครับเตาอังโลหรือเตาเศรษฐีนั่นแหละ เขาเรียกว่าเตาเศรษฐีจริงหรือเปล่า <laughs> ได้ไหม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  โอเคได้อยู่ได้อยู่เอารอสุกอย่างเดียว ฝีมือปะนางครับล้ำบ่ล้ำบ่หัวนะ <laughs> รอปลาไหลสุก
เดือดแล้วนะเนี่ยเนี่ย
เดือดแล้วครับเดือดละ เดี๋ยวก็สุกแล้วครับแต่ใช้เวลานานมากเลยนะกว่ามันจะสุกเนี่ยกว่ามันจะเดือดอะ หลามปลาไหลสูตรปะนางโอ้โหน่ากินครับน่ากินหอมหอม เดี๋ยวมาเทใส่ชามเนาะมาดูซิว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง สุกแล้วครับสุกแล้ว สุกร่วมไหมไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเทใส่ชามครับโอ้ไหม้ซะละมั้ง <laughs> โล่ไหมไม่โล่นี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 ่เป็นไงครับอีกเป้งไหม <laughs> มาดูดูดูผลงานของปานาง โอ้โหถูก โอ้น่ากินขนาด น้ำแห้งหมดลึง <laughs> เป็นไงน่ากินไหมครับโอ้หมดละหมดละโอ้
หมดยัง
หมดแล้ว มีแล้วนะ โอ้น่ากินขนาดเอาจ้อนคนๆหน่อยจ้อนเคาะๆหน่อยควันฉุยๆโอ้น่ากินครับน่ากินครับ อืมควันฉุยๆ เสร็จปะนางแบบนี้นะ
หอม
<laughs> ไปไปเดี๋ยวกินข้าวครับมามากินข้าวกินข้าวปะนางยอกละ <laughs> ไม่รอลุงเนตรเลยลุงเนตรต้องกินข้าวกับน้ำครับ เพราะว่าท้องไส้ไม่ค่อยดีเนาะเนี่ยจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ปะนางใส่พริกเยอะ
แบบเผ็ดนะ
ปะนางบอกไม่เผ็ดอย่างเดียวอ่ะปะนางกินติ๊กติ๊กอ่ะลำอ่ะ
ตำ
ลำครับลำเอาเดี๋ยวชิมดูสักชิ้นสิหลามปลาไหลสูตรปะนางนี่นี่นี่เป็นไง อืม อืม ลำแต่แต่ครับลำแต่แต่ เนื้อมันนุ่ม ละลายในปากเลยดูนึกว่าจะบะสุกสุกเนาะ
สุก
โอ้โหลำแต่แต่ฝีมือปะนางไม่ธรรมดาครับ ที่ไม่ธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> ผงลำกับผงอร่อยหมดไปเกือบถุงอ่ะ <laughs> นี่ ลุงเนตกินกับปลาช่อนปลาช่อนทอดที่ปักเบ็ดได้มาเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปักเบ็ดทอดแหได้มาเนี่ย ปลาช่อนทอด กินข้าวกับน้ำตรงนี้ อืม เป็นไง หม้อ
อร่อยเนาะ
หม้อเตะๆเนาะ
เมาเมาเมา
เอาเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งครับของมันลำ ขอชิ้นใหญ่ๆหน่อยลุงเนตเป็นหมอหานะต้องกินหัว <laughs> หมอหัวหมอหัวลุงเนตพูดเล่นนี่ครับหมอหัวนี่ต้องยกให้เจ้าที่เจ้าที่อดครับ <laughs> เจ้าที่อดอีกแล้ว
เปื่อยเปื่อยเนาะ
อืม เปื่อยแต่เลย กว่าจะได้แต่ละตัวปลาไหลนี่นะโอ้โห ลุงเนตเดินขาเกือบลากอ่ะหายากครับเดี๋ยวนี้หายากพอกินชิ้นนี้พอแล้วนะ ผมบอกเผ็ด กินยาครับกินยากินกล้วยดิบกินยากล้วยกินสปะสเปด ใบ สาบเสือลุงเนตกินหมดอะที่ เอฟ ซี แนะนำนะ แต่มันก็ดีขึ้นนะครับรู้สึกว่าดีขึ้น เอฟ ซี ก็แนะนำมาเยอะเลยยาแก้เจ็บท้อง ถ้าลุงเนตกินตามที่ เอฟ ซี แนะนำมาหมดนะ <laughs> บอกเป็นยาเลยเนี่ยขอบคุณมากนะครับที่แนะนำยาให้ลุงเนตนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก มาข้าวลุงเนต นี่ปลาหลิมทอด ปลาหลิมปลาหลิม ปลานาเจริญอาหารเดี๋ยวนะ ลำเนาะ ลำแตะ
อืม
อืมเนาะเอากินนะเอาชิ้นเอาชิ้น ผัก ยอกหมดนะครับผักหายแซบอ่ะ ปลานาใส่ผักเยอะเลยนะ
ขมขมหวานหวาน
อืมของผมมันหวานแล้วก็น้ำมันอ่ะมันรั่วหมดเนาะ
อืม
น้ำมันรั่วหมดครับกระบอกไม้ไผ่มันแตก แต่อย่างเงี้ยเหมือนคั่วแห้งเลยอย่างเงี้ย
น้ำมันออกไปหมดเลย
เอา เดี๋ยวนี้ไปคลิปก่อนนะลุงเนี่ยก็หาอยู่หากินแบบนี้นะครับนานๆทีเนาะจะมีโอกาสทำกับข้าวกับป้านางเพราะมีเวลาไม่ตรงกันป้านางก็ทำงานของแก งานส่วนตัวเล็กๆน้อยๆครับ ก็พอมีรายได้อยู่ พออยู่พอกิน พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ผอมลงทุกวันอ่ะปะนางเดี๋ยวนี้เอ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับนางลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วย วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกครับ นี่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  หลามครับหลามหลามปลาไหล
หลาม
ปลาไหลลุงเนตรยังเหลืออยู่นะ เหลืออยู่เอาไว้ให้ลูกชายลุงเนตรมีลูกชายสองคนทำงานนะครับ ลูกชายลุงเนตรก็ชอบกัน เอาไว้ให้ลูกชาย แต่วันเนี้ยเด็กเป้ง <laughs>